นะครับทีนี้ให้จับ กลุ่มสามคน อ่ะเราอยู่กันสามคน ตอบด้วยครับเราอยู่กันสามคน เราอยู่กันสามคน อ่ะใครยังไม่ครบยกมือ ยกมือค้างไว้แล้วเดินมาหาเดินหาเพื่อน อ่ะใครได้แล้วนั่งลง อ่าครบแล้วนั่งลง อ่า ไม่เป็นไรสองคนนี้มามานี่มาด้านหน้าเออ อ่าทั้งหมดยืด โอ้ยเหมือนคนแก่นะครับอ่าเราอยู่กันสามคน เราอยู่กันสามคน อยู่ที่ชายทะเล เราร้องเพลงให้ เธอมองฉันฉันก็มองเธอเธอมองฉันฉันก็มองเธอ ลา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  ทั้งหมดนั่ง ทีนี้ พี่ จะให้ แต่ละกลุ่มกลุ่มสามคน ให้เลือกเป็นส้วมสองคน จับมือกัน แล้วเป็นขี้หนึ่งคนอยู่ตรงกลาง เออเลือกเอา อ่าจับยังไงดูนะครับ อ่าขี้ขี้ปางปางเป็นขี้เข้ามาอยู่ตรงกลางก่อน อ่าแบบนี้นะครับ ขี้กับ ตังนะครับตัวตังนี่เป็นเป็นส้วม ปางเป็นขี้ เข้าใจไหมครับอ้าวบางครั้งขี้อาจจะก้อนใหญ่ก้อนเล็กก็แล้วแต่เรา อ่าโอเคเอา อ่า อ่าโอเค นะครับ ได้หรือยังใครเป็นขี้ใครเป็นขี้ยกมือ อ่า ทีนี้ฟัง ถ้าพี่สั่งว่าส้วมเปลี่ยนที่ส้วมเปลี่ยนที่ให้ขี้อยู่เฉยๆแต่ส้วมนี่เคลื่อนที่ไปหาขี้ก้อนอื่นไม่ใช่ขี้ก้อนเดิม เข้าใจไหมครับ อ่าส้วมเปลี่ยนขี้ทีนี้ถ้าสั่งว่าขี้เปลี่ยนส้วมให้ส้วมอยู่เฉยๆให้ขี้วิ่งเออขี้วิ่งได้นะครับ <laughs> ให้ขี้วิ่งไปหาส้วมอยู่ นะครับ แต่ ถ้าพี่บอกว่าส้วมแตกเราจับมือกันแล้วพูดคำว่าบึ้มแล้วก็จับกับคนอื่นห้ามจับกลุ่มเดิมนะครับจับให้เป็นส้วมกับขี้เหมือนเดิมนะครับส้วมแตกบึ้มแล้วก็วิ่งหาจับกับกลุ่มอื่นนะครับสามคนเหมือนเดิมห้ามซ้ำกับคนเดิมนะครับส่วนสามคนนี้พี่จะให้เป็นขี้ลิเบโร่นะครับขี้ตัวตัวสำรองที่จะไปไปแทรกกับเรานั่นแหละใครเหลือนั่นคือได้รับรางวัลนะครับอ่าหรือส้วมไม่มีขี้ก็ได้รับรางวัลขี้ไม่มีส้วมก็ได้รับรางวัลนะครับอันนี้จะให้เป็นขี้ทั้งสามคนนะครับเข้าไปแทรกอยู่ในนั้นนะครับอ่าอ่าโอเคทั้งหมดยืนเจ้ามาจากเมืองกาญขอนแก่นหรือว่ามาจากแดนอุดรกาฬสินธุ์หนองคายบุรีรัมย์หรือสุรินทร์หนองคายบุรีรัมย์หรือสุรินทร์ยโสธรหรือหนองบัวนครพนมส้วมเปลี่ยนขี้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 ได้แล้วนั่งลงได้แล้วนั่งลงขี้พวกนี้ทำไมไม่กระจายไปกระจายกันอยู่มากองกันก็เยอะอยู่นี่ไปคนหนึ่งไปอยู่ฝั่งนู้นคนหนึ่งอยู่ฝั่งนี้เออ
ขี้ขี้ลิโบโลไม่แยกเลย
เออเราต้องเราต้องให้เขามาจับเราให้ได้ไม่งั้นเราโดนเอออ่ะเมื่อกี้สองทั้งหมดยืนเจ้านกน้อยลองลอยโผบินจากแดนดินทะเลสีตา
ความเหงาเอ่ย
มาคอยเยียวยาให้ทรมานฝากแรงเมื่อแรงท้าทายสู่จุดหมายที่ใจคิดตาเพียงพบเจอทุกวันเห็นหน้า
ลวงมา
ขี้เปลี่ยนส้วมขี้เปลี่ยนส้วมขี้เปลี่ยนส้วมเอาขี้เปลี่ยนส้วมได้แล้วนั่งลงได้แล้วนั่งลงได้แล้วนั่งลงตีมันปียุด
เดี๋ยว
นะ
เอาละครับ
ได้แล้วขี้ไม่มีส้วมเอา
นะครับ
นะครับ
พี่นัทเมื่อกี้ขี้ก้อนนี้ล้มแย่งส้วมนี้
อันนี้เขาเรียกว่าขี้กำพร้านะครับอ่ะมีน้องเนมน้องนางน้องบีมจำไว้นะสามคนนี้เนมนางบีม
ครับคนนี้โอเค
ทีนี้เอาพร้อมทั้งหมดยืนรอบที่สองครับ
เราเตรียมตัวเราเรากระจายกันอยู่ กิจกรรมเป็นสื่อนำ
เป็นสื่อนำแห่งความสำเร็จกิจกรรมทำให้สนุกสนาน
กิจกรรมทำให้ใจเบิกบานกิจกรรมสร้างงานและสา
ส้วมเปลี่ยนที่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 ได้แล้วนั่งลงได้แล้วนั่งลงได้แล้วนั่งลง เอา
เอาขี้
ขี้โอ้ ขี้อยู่นี่
ขี้ห้ามเดินขี้ห้ามเดิน
รอบที่สองมีน้องไม้ น้องอุ้มน้องฟลุ๊กโอเครอบสุดท้ายครับ
ไปกระจายกันอยู่ไปกระจายกันอยู่
เออกระจายกันอยู่
เราต้องไปอยู่ในพื้นที่ที่มีโอกาสมีส้วม คิดคิดเพลงก่อน
เออกระจายไปกระจายไป เดี๋ยวเดี๋ยว
เอา
พี่แปลกๆขี้ก้อนนี้ทำไมมันใหญ่ เออส้วมเล็กแต่ขี้ก้อนใหญ่ลากไม่ลงรุ่นนี้นะครับ
ไม่ได้ขี้มาหลายวัน เจ้ามาจากบึงกาฬ
ก็แกนเรือว่ามาจากแดนอุดรกาฬสินธุ์หนองคายบุรีรัมย์หรือสุรินทร์หนองคายบุรีรัมย์หรือสุรินทร์ยาโสธรหรือถิ่นหนองบัวนครพนมขี้เปลี่ยนส้ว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 มได้แล้วนั่งลงได้แล้วนั่งลงได้แล้วนั่งลง
เดี๋ยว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 พี่เมย์นี่นี่ไง
เออ น้องเนมอีกแล้วสองรอบออมทรัพย์
เป็นไปได้ไงส้วมว่างเนี่ย
น้ำขิง
ที่ไม่วิ่งหาส้วมเลย
<laughs> ส้วมว่าง อ่ะ ตอนนี้เราได้แล้วประมาณเก้าคนแปดคนเก้าคนนะครับที่จะออกมาเต้นเอาอีกรอบสุดท้ายเออ เธออยู่บ้านหลังโตอโนอา ฉันนอนนาบ้านเรือนเมืองหลังโอ เธอร่ำเรียนภาคเพียรได้เป็นครู ฉันหมดโหสมองเส้นยิ่งเราส้วมแตก ได้แล้วนั่งลงได้แล้วนั่งลงได้แล้วนั่งลงส้วมแตกแล้วได้แล้วนั่งลงได้แล้วนั่งลงได้แล้วนั่งลงนั่งลงนั่งลง โอเคมันจะพอดีเป๊ะนะครับ อ่ะปรบมือให้ตัวเอง